ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยม นะครับ จะมานำเสนอท่านผู้ชมทางด้านกาฝากต้นเลียบ นะครับท่านผู้ชมก็ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ กาฝากต้นเลียบก็มีทั้งกิ่ง เล็กกิ่งใหญ่ ครับผมก็เต็มต้นนะครับท่านผู้ชมคือเป็นกาฝากของต้นเลียบ คือเป็นหนึ่งในไม้มงคล นะครับ คือมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับท่านผู้ชมก็มีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ นะครับ วันนี้ผมคงจะไม่ได้ตัดลงนะครับ ก็ได้มาหาแล้วก็มาเจอก็เลยได้ลงให้ ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ว่ามันมีแบบไหนบ้าง